สวัสดีครับ พูดถึงโทรศัพท์มือถือ ยุคนี้ต้องบอกว่ามันได้กลายเป็นปัจจัย 5 ของมนุษย์ไปแล้วนะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยน่าจะต้องมี แถมบางคนนะครับ ยังมีมากกว่า 1 เครื่องด้วยซ้ำ ซึ่งนาทีนี้มือถือที่ฮอตฮิตที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้น iPhone7 นั่นเองครับ หลังจากการเปิดตัวออกมาก็มีกระแสตอบรับจากแฟนๆของ Apple ที่ดี แล้วก็นักวิจารณ์หลายคนก็ยังชื่นชม แล้วก็บอกว่านี่คือหนึ่งในโทรศัพท์มือถือที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เหรียญมี 2 ด้านเสมอ มีคนชมก็ต้องมีคนด่า ย่อมต้องมีคนที่มองว่า iPhone 7 เนี่ยมันก็ไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่ ไม่สมกับการรอคอย หรือแม้แต่บอกว่า iPhone 7 ตัวนี้เนี่ยมันโคตร fail เลย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราเลยมี 7 เหตุผลที่คนบอกว่า iPhone 7 เนี่ยมันกากมาฝากกันครับ เรื่องแรกนะครับก็คือไม่มีช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรครับ ปกติที่ผ่านมานะครับเราจะพบว่า iPhone ทุกรุ่นเนี่ยจะมีช่องสำหรับเสียบหูฟัง ซึ่งแยกออกจากช่องเสียบที่ชาร์จนะครับ แล้วมันก็เป็นช่องเสียบกับหูฟังมาตรฐานที่คุณสามารถไปหาซื้อหูฟังแบบใดก็ได้มาเสียบ โดยไม่จำเป็นต้องใช้หูฟังของ iPhone นะครับ แต่อย่างไรก็ตามพอมาถึง iPhone 7 เนี่ย ไอช่องหรือรูเสียบหูฟังเนี่ยมันจากเราไปแล้วครับ
Oh no!
เพราะ iPhone 7 เนี่ยไม่มีช่องให้เสียบหูฟัง แล้วก็ต้องมาใช้ผ่านอะแดปเตอร์ของพอร์ต Lightning นะครับ ว่ากันง่ายๆก็คือใช้รูร่วมกันนั่นเอง บางคนอาจจะคิดว่าเออ ก็ดี มีรูเดียวชีวิตง่ายดีออก แต่ทว่ามันก็ไม่ใช่อย่างนั้นไงครับ เพราะว่าถ้าเสียบหูฟังอยู่ คุณจะชาร์จแบตยังไงล่ะวะ การใช้พอร์ต Lightning นะครับ เป็นพอร์ตหูฟังสิ่งที่กระทบก็คือ ขณะที่คุณฟังเพลงหรือใช้ small talk เนี่ย คุณก็ไม่สามารถชาร์จไฟไปพร้อมๆกันได้ และ Apple ก็ได้บอกวิธีแก้ได้เจ็บปวดเช่นเคยครับ นั่นก็คือออกอะแดปเตอร์แบบใหม่ที่มีแจ็คเสียบหูฟัง แล้วก็ช่องสำหรับชาร์จแบตยังไงล่ะครับ แต่นั่นคุณก็ต้องเสียเงินเพิ่มในราคาประมาณเกือบ 2,000 บาทเลยทีเดียว หรือไม่ก็อีกหนึ่งทางเลือกนะครับ คุณก็ต้องซื้อหูฟัง AirPods ซึ่งหูฟังนี้ก็ใช้ได้เฉพาะกับ iPhone 7 แล้วก็ iPhone 7 Plus นะครับ หูฟังนี้ใช้กับ iPhone รุ่นอื่นๆไม่ได้ด้วยนะครับ แถมราคาก็ยังเกือบ 7,000 บาทเลยทีเดียว ส่วนรูปทรง อันนี้ไม่ขอออกความเห็นนะครับ ไปดูกันเองในรูปดีกว่า 2. ไม่สามารถใช้ Wireless Charging หรือ Fast Charging ได้ เรื่องนี้นะครับบางคนก็มองว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับ เพราะว่าคู่แข่งของ iPhone เจ้าอื่นๆเนี่ยเขาสามารถทำกันได้ แต่ iPhone 7 หรือ iPhone 7 Plus เนี่ยยังไม่สามารถใช้ได้นะครับ ให้คุณ slow life ไปก่อน อยากฮิปต้องอดทนครับ ทำให้เรื่องนี้นะครับ iPhone 7 ยังตามหลังคู่แข่งอยู่พอสมควร แต่อันที่จริงถ้ามองในเรื่องของการรักษาความทนทานของแบตเตอรี่ในระยะยาวเนี่ย เรื่องนี้อาจจะเป็นผลดีก็ได้นะครับ อันนี้เดาใจฝั่ง Apple ไม่ถูกเหมือนกันว่าคิดอะไรอยู่ แต่อย่างไรก็ตามการมีออปชันให้คนเลือกเนี่ย น่าจะเป็นหนทางที่เวิร์กกว่าในยุคที่มีความเร่งรีบ และก็มีความไวที่เป็นต่อ หรือการให้ความสะดวกขึ้น ยังไงมันก็ยังเป็นเรื่องที่ดี ซึ่ง iPhone 7 อาจจะยังไม่ตอบโจทย์นัก ก็เลยทำให้หลายคนมองว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ค่อยเวิร์กนัก 3. จอ LED Display ยังอยู่ที่ 750p หน้าจอ iPhone 7 จริงๆ ในแง่ของความละเอียดก็ไม่ได้ถือว่าแย่นะครับ แต่ในระดับโทรศัพท์มือถือ High End เนี่ย ต้องบอกว่าความละเอียดที่ 750p เนี่ย อาจจะโดนคู่แข่งแซวได้เหมือนกันนะ ขณะที่ iPhone 7 Plus เนี่ย มีจอแสดงผลความละเอียดอยู่ที่ 1080p แต่คู่แข่งอย่าง Samsung Galaxy Note 7 เนี่ย ปาไปที่ 1440p ดูจอผ่านสายตาภายนอกเนี่ย มันอาจจะไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่อย่างไรก็ตามสเปคเนี่ยดูแล้วมันก็ยังตามอยู่ ยิ่งถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือค่ายอื่นๆ อย่างเช่น Sony Z5 Premium เนี่ยก็ล่อไปถึง 4K UHD กันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น 750p ของ iPhone 7 เนี่ยก็เลยกลายเป็นของที่ดูงั้นๆในตลาดโทรศัพท์มือถือในปัจจุบัน แล้วก็ไม่ค่อยสมศักดิ์ศรีเท่าไหร่ในสายตาของหลายๆคนครับ 4. ยังไม่ใช้ USB Type C หลายคนนะครับก็คาดหวังว่ารอบนี้เนี่ย Apple นะครับจะเลิกใช้ Lightning Connector แล้วหันมาคบชาวบ้านชาวช่องสักทีโดยการใช้ USB Type C ซึ่งเป็นที่นิยมแพร่หลายในปัจจุบัน แต่จากอดีตที่ผ่านมานะครับก็น่าจะรู้ว่า Apple เนี่ยมันไม่คบใครหรอก แล้วก็ยังจะหวังกันอีกนะ แล้วเป็นยังไงล่ะครับ พอคาดหวังก็ผิดหวังไปละสิ ซึ่งถ้าถามถึง USB Type C มันดีแล้วมันโอเคไหม ก็ต้องบอกว่ามันเป็นพอร์ต USB ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็เป็นมาตรฐานใหม่ของวงการ IT แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆครับ ข้อดีก็คือหลายๆคนอาจจะเคยประสบปัญหาการเสียบไม่เข้าหรือเสียบผิดด้านนะครับ ปัญหานี้ก็จะหมดไปเมื่อใช้ USB Type C เพราะว่ามันสามารถเสียบได้ทั้งสองด้าน อีกอย่างนะครับ ด้วยเทคโนโลยี USB Power Technology เนี่ยก็จะสามารถทำให้ USB Type C สามารถรองรับการจ่ายไฟฟ้าได้สูงถึง 20 โวลต์ แล้วก็ 5 แอมป์ นั่นหมายความว่าอุปกรณ์ใหญ่ๆ อย่างโน้ตบุ๊กเนี่ยสามารถชาร์จผ่าน USB Type C ได้เลย รวมถึงการโอนไฟล์ก็สามารถทำได้ในเวลาเดียวกัน ส่วนบนอุปกรณ์พกพาอย่างเช่นพวกสมาร์ทโฟนนะครับ ผลพลอยได้นี้ก็เลยทำให้สมาร์ทโฟนต่างๆเนี่ยสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้รวดเร็วขึ้นนั่นเอง แต่เล่าไปก็เท่านั้นนะครับ เพราะว่า iPhone 7 หรือ 7 Plus มันไม่มีให้คุณใช้ครับ 5. ไม่รองรับ micro SD card และแน่นอนครับตามเอกลักษณ์ของ iPhone นั่นก็คือใส่การ์ดเพิ่มความจำไม่ได้นั่นเอง ไม่ว่าจะผ่านไปกี่รุ่นกี่ปีก็ตาม จุดยืนตรงนี้ก็ยังมั่นคงไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ก็ได้มีการเพิ่มเติมรุ่นที่มี memory มากขึ้นไปถึง 256 กิกะไบต์นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องมาพร้อมกับราคาที่มหาโหด ขณะที่คู่แข่งอย่าง Samsung Galaxy Note 7 เนี่ยมีหน่วยความจำในตัวเครื่อง 64 กิกะไบต์ แล้วก็ยังสามารถใส่ Micro SD card เพิ่มไปได้สูงสุดอีกถึง 256 กิกะไบต์ด้วยกัน ซึ่งแฟนๆ Apple เองเนี่ยเอาเข้าจริงๆก็คงชินชากับเรื่องนี้ไปแล้วมั้งครับ แต่สำหรับคนที่เคยใช้ Micro SD card เพิ่มหน่วยความจำมาโดยตลอดเนี่ยยังไงก็คงทำใจลำบากอยู่ดี ไม่แปลกที่เขาจะยังมองว่า iPhone 7 มันก็ยังเฟลอยู่ดีครับ 6. ตัดรุ่นที่มีหน่วยความจำ 64 กิกะไบต์ออก ปรากฏการณ์คล้ายๆกันนี้ได้เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อ iPhone 6 ออกมา โดยไม่มีรุ่น 32 กิกะไบต์ คือขยับจาก 16 กิกะไบต์ไปเป็น 64 กิกะไบต์เลย และเมื่อเวลาผ่านไปนะครับ มาถึง iPhone 7 ก็เช่นเดียวกันครับ ยิ่งเทคโนโลยีก้าวไกลเนี่ยการใช้ memory ของเครื่องเนี่ยก็ย่อมต้องมากขึ้น เอาแค่ถ่ายรูปภาพใหญ่ขึ้นมันก็ต้องกินเมมเพิ่มถูกไหมล่ะครับ คราวนี้นะครับ iPhone 7 แล้วก็ 7 Plus เนี่ยเลยมาพร้อมกับหน่วยความจำเริ่มต้นที่ 32 กิกะไบต์ แต่จากนั้นพี่แกข้าม 64 กิกะไบต์ ซึ่งน่าจะเป็นตัวเลือกที่หลายๆคนรอคอย มาอีกทีหนึ่งขยับเป็น 128 แล้วก็ 256 กิกะไบต์ไปเลย
Oh no!
การทำแบบนี้นะครับ สาวก Apple หลายๆคนก็มีเคืองเป็นแถบๆเหมือนกัน เพราะปัจจุบันรุ่น 32 กิกะไบต์เนี่ยก็ออกจะดูน้อยไปสักนิดนึงสำหรับโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งแป๊บๆก็เต็มเครื่องแล้ว แต่ถ้าขยับไปเป็น 128 กิกะไบต์เองก็ค่อนข้างเพียงพอแหละ แต่ก็ต้องแลกมากับราคาที่สูงเพิ่มขึ้นไปกว่า100เหรียญเลยทีเดียวครับ 7. ไม่มีอะไรแปลกใหม่จากเดิมนัก เรื่องนี้อาจจะดูเป็นความรู้สึกส่วนตัวไปบ้างนะครับ แต่หนังสืออย่าง Forbes เนี่ยก็ใช้คำว่า there's no wow factor ซึ่งก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าหลังๆเนี่ยการที่โทรศัพท์มือถือออกรุ่นใหม่ๆมาเนี่ยเรื่องของประสิทธิภาพต่างๆที่ดีขึ้นมันเป็นเรื่องที่จำเป็นแล้วครับเพราะถ้าไม่ดีขึ้นมันจะออกมาทำไมวะจริงไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ซื้อมือถือก็ย่อมต้องการที่จะต้องมีกล้องถ่ายรูปที่สวยขึ้น ระบบปฏิบัติการที่เร็วแรงขึ้นเสถียรขึ้นแบตอึดขึ้น เรื่องเหล่านี้ต้องใช้คำว่าเป็นเรื่องที่สมควรมีในโทรศัพท์มือถือใหม่ครับ ดังนั้นแม้ iPhone 7 จะพัฒนาทุกอย่างให้ดีขึ้นตอบโจทย์พื้นฐานเหล่านี้แล้วก็ตาม แต่ยังไงมันก็ไม่ได้มีนวัตกรรมหรือการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ผู้บริโภคแล้วก็นักวิจารณ์ต้องทึ่งแล้วก็ตกตะลึงได้อย่างสมัยก่อนๆนั่นเองครับ อย่างเช่นการมาของ iTunes หรือ iPad นั่นแหละ ก็เลยทำให้หลายๆคนมองว่า iPhone 7 เนี่ยมันก็งั้นๆแหละใช้ของเดิมไปก่อนก็ได้ อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าจะพูดถึงข้อดีของ iPhone 7 แล้วก็อันนี้ก็ต้องบอกว่ามีอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชิปใหม่ A10 Fusion ที่เร็วขึ้นมาก กล้องที่มีความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล และก็มีเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ส่วนขนาดกล้องของ iPhone 7 Plus นั้นก็ได้รับการอัปเกรดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ โดยกลายเป็นกล้องคู่ Dual Camera ความละเอียด 12 ล้านพิกเซลทั้ง 2 ตัว ซึ่งก็จะนำภาพทั้ง 2 กล้องมาประมวลร่วมกัน นอกจากนี้ก็ยังมี Optical Zoom ที่สามารถซูมภาพได้ โดยที่ภาพก็ยังคมชัดอยู่เหมือนเดิม ทั้ง iPhone 7 แล้วก็ iPhone 7 Plus มีระบบกันภาพสั่นทั้งคู่ รวมถึงกล้องหน้าที่ให้มาอย่างจุใจถึง 7 ล้านพิกเซล แถมตัวเครื่องนะครับยังกันน้ำกันฝุ่น แล้วก็สามารถอยู่ในน้ำลึกได้ 1 เมตรถึง 30 นาทีด้วยกัน โดยเป็น iPhone รุ่นแรกนะครับที่มีคุณสมบัติดังกล่าว นอกจากนี้นะครับ เทคโนโลยี 3D Touch ที่อยู่บนหน้าจอแล้ว iPhone 7 กับ iPhone 7 Plus ก็ยังมาพร้อมปุ่มโฮมแบบ 3D Touch ด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ก็ยังมีความแข็งแรงทนทานกว่าเดิม แล้วก็ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วทันใจอีกด้วยครับ แม้หลายคนจะมองว่า iPhone 7 กากนะครับ แต่เชื่อว่าสุดท้ายมันก็ยังคงขายดีอยู่นั่นแหละครับ แต่ถ้ามีใครมีโอกาสได้ลองใช้แล้วก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ วันนี้รู้ไว้สายดาร์กขอไปเก็บเงินก่อนนะครับ ว่าจะไปถอยมาลองสักเครื่องดูเหมือนกัน ถ้าชอบคลิปของพวกเราสามารถกดไลค์กดแชร์หรือ Subscribe กันได้นะครับ ขอบคุณครับ